ไปนะครับ
บ้านหลักรอไว้แล้วครับ
อ้าวแล้ว ลูกบอกเกียร์น่าจะแตกแล้ว <laughs> ลูกแช่งพ่อแล้วว่าเกียร์น่าจะแตกนะ
อันนี้เป็น
นี่ ลูกชายคันไหนไม่รู้
ทีมประเมินเป็นทีมประเมินสภาพรถยนต์ครับฟังจากเสียงแล้วเกียร์น่าจะแตก
เป็นไงรถพ่อเป็นไง
จะพัง
<laughs> รถพ่อจะพังแล้ว <laughs> กองเกียร์
เขาเคยชินเนอะ น้องน่าจะเคยชินเสียงนี้เกียร์น่าจะแตก แต่ถ้าเกิดเห็นแม่เกลือดกลิ้วก็อาจหัวพ่อจะแตกอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้โหกองเชียร์
เทอมนี้พ่อไม่มีค่าเทอมให้ลูกนะครับเอาตังไปซ่อมรถหมดแล้ว
ครับ
หนูต้องพักเรียนสักหนึ่งเทอมนะครับตามที่พ่อบอก
พ่อเอาตังค์ไปสมัครแข่งรถหมดแล้ว
เอาเฮ้ยเขา มันมาไหมน่ะ มันเรียกเก็บไปแต่เบลอยู่ไหนอ่ะ เบลไม่ได้คล้องต้นไม้นะน่ะ เบลเลื้อยไปงูหลามเลยเมื่อกี้อะไรไงจริงๆเลยอยู่นั่น
นะ ยังไม่ได้คอเลยเก็บแล้ว
ถ้าลักษณะเช่นนี้ต้องฝากการประสานงานของทีมด้วยนะครับถ้าปล่อยแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยมีแหลกแน่นะครับ พี่นกแกเอาอะไรไปเนี่ย
พี่ลองอะไรของสดๆนะ
ไอ้อ๋อผมนึกว่านี่ไอ้ซกเล็กซกเล็ก
อ๋อแกง
เต็นท์เอ็นบีวันนี้มีกับข้าวอร่อยแน่พี่แก
ครับ
เรียกเก็บวินแล้วนะครับ
เอาละ
กระสอบมีนะครับ
ผมว่าพี่เผือกตรงนั้นเหมือนจะเป็นดินดูดนะพอจอดนานๆปุ๊บมันจะวิ่งไม่ค่อยขึ้นอ่ะ
ครับหนวดแหมก็
เหมือนดินมันดูดอ่ะ โอ้โห
ขนาด
ไป
เอาละเอิ้นป้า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 
โอ้โหเป็นไง ไฟออกท่อเลยเว้ย เสีย
ขึ้นมาแล้วเอ้าลืมส่งเพื่อน
งนี้เป็นไงลูกเสียงนี้
พังเขาว่าพังแล้ว พังอย่างเดียว ลองว่าประเมินแล้วนี่รถที่พวกคุณเอาออกมาจากโออิมโรงงานเนี่ยพังทุกคันครับ เขาจะรู้อนาคตนะอย่างน้องเก่งจริงนะเพราะว่ารถแข่งเนี่ยท้ายสุดแล้วทุกวันมาแข่งกันมันต้องพังทุกคันนะ
พังทุกคันครับ
พอขึ้นมาแล้วเมื่อกี้แหมเอาตัวเองของเราไปก่อน
<laughs> มองขาดเลยบอกแม่
ผมว่า
คน
น่าจะพฤติกรรมเลียนแบบคุณแม่บอกไงพังแน่ๆ
บอกนะคนเล่นออฟโรดเนี่ยไม่ได้คนฉลาดแต่ลูกเอาโลกคันละล้านอ่ะ มาแข่งกันเนี่ย แล้วก็เหนื่อยเห็นไหมนะลูก ดูลุงเขาไว้เนี่ยเหนื่อยจะตายเนี่ยโดนดุโดนด่าแข่งอ่ะ
ถอยไปแล้วครับ
อ้าว
มี ตอนนี้มีถ้าเข้ามากดเวลาเราจับ30 วินะครับบวกไปเพราะเบลไม่ได้เก็บนะครับ
คนขับหูอื้อนะครับเมื่อกี้เสียงมันอะไร
เก็บเบลได้นะครับก่อนมากดเวลาครับ
โอ้คันนี้วินดีนะ
เป็นหมดแล้วครับ
โอ้ยมือโอ้ยเอาไว้หน่อยครับต้นพุทราไว้จะหมดทุกต้นแล้ว
อันนี้พุทราเหรอ
พุทราครับไปชนต้นพุทราอีกแล้ว
อ้าว มะขามเทศแล้วพุทราแล้วถ้าแข่งต่อสัก10 คันผมว่าน่าจะลามไปนู่นนะต้นสะเดา
<laughs> อ้าวไม่มา ครับ พริกแกงเอาไปแกงกับอะไรอ่ะพี่นก ไม่พริกแกงแล้วผมไม่ทำอะไรอ่ะกินคลุกกับข้าว
<laughs> รู้ด้วยพี่น้องผม
ได้พริกแกงละแต่ยังไม่ได้เนื้อตกลงก็
แต่คันที่คันกลางเนี่ยดันเป็นขับสองนะครับแต่ก็ขับเคลื่อนล้อหน้า ไม่แน่หน้าซ้ายหน้าขวาหรือทั้งคู่ครับไม่ไหวแล้วนะครับไม่ขยับแล้วนะครับ
ตะกร้อที่ไอ้ที่เขาเตะตะกร้อไอ้
ไม่ใช่แต่ก็รถครับพี่บรรทน
ไม่ใช่ อ๋อตะกร้อรถเหรอผมนึกว่าตะกร้อนึกว่ารถ
ครับ
อ๋อ
จากไปตั้งลำเมื่อกี้ต้องไปสองดึงเพื่อนกลับมาครับ ดึงเพื่อนกลับมาเข้าเส้นชัยนะครับ
อ๋อ
เข้ามาจุดฟินิชครับ
อ๋อ เขาหน้าไม่ทำงานใช่ไหม
เผาหน้าของคันกลางนะไม่ทำงานนะครับฉะนั้นครับตอนนี้ครับออกแบบมาเขาจะใช้คันแรกนี่นะครับมาดึงนะครับ
คันกลาง
target time เหลือ2 นาทีนะครับ target time ของทาง
แม่
ชอชัยมอเตอร์นะครับ2 นาที ขึ้นครับขึ้นแล้ว ละมือโอ้โหผมบาดเสียวจริง
เฮ้ย ครับ แม่น้องคนเมื่อกี้วิเคราะห์ถูกเลยพัง
ครับ
วิเคราะห์ถูกจริงๆ ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วยนะครับความปลอดภัยนะครับ ระวังความปลอดภัยกันด้วยนะครับโอเคครับโอเคนะครับ
โคเดเวอร์อยู่ไหน โอเค โคเดเวอร์ไม่ได้ขึ้นรถนะครับโคเดเวอร์ไม่ได้ขึ้นรถจะกดเวลาหรือเปล่าถ้ากดเวลาบวกทันทีนะครับถ้ากดเวลาบวกทันที30
ไม่ได้ขึ้นรถ
วิ
ไม่กดวิ่งมาขึ้นรถก่อน
เอาครับมาขึ้นรถก่อนนะครับมาขึ้นรถก่อน แหมยังทันนะครับอ้าวครับลงได้
โดนเลย
โอเค น้องกองเชียร์บอกแล้วว่าพังนะครับ